สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ มีเวลาว่างก็มานำเสนอพระ อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นพระที่น่าเก็บน่าสะสมเหมือนเดิมนะครับราคายังไม่แรงนะครับ ที่ท่านเห็นด้านหน้านะครับผมก็เป็นพระ นางพญานะครับผมเป็นปางสะดุ้งมารนะครับผม เป็นของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับผมสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับผมเป็นเนื้อ อ่า ว่านร้อยแปดนะครับผมก็จะมีการผสมชานหมากด้วยนะครับอ่า ก็จะเป็นเนื้อน้ำตาลแก่นะครับผมเป็นเนื้อออกสีน้ำตาลแก่เข้มนะครับที่เคยเห็นนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังด้านหลังก็จะมีคำว่ามะอะอุนะครับมะอะอุนะครับกดข้างหลังไว้นะครับเป็นรูป สามเหลี่ยมกดลงไปนะครับผมข้างในก็จะมีคำว่ามะอะอุนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สวยงามนะครับเป็นเป็น นางพญานะครับปางสะดุ้งมารสวยงามนะครับ ส่วนตัวผมนะครับเวลาผมดูผมก็จะดูองค์ที่ชัดๆนะครับอ่าก็จะเลือกดูเลือกซื้อองค์ที่ติดชัดๆนะครับ อย่างเช่นเส้นใต้คอนี่นะฮะเห็นไหมครับเส้นตรงนี้สองเส้นนี้นะครับ ก็จะคมชัดนะครับถ้ากดแรงๆนะครับ เป็นพระกดมือครับเป็นพระกดมือนะครับเป็นพระกดมือ นี่ฮะ เป็นพระกดมือนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระ ที่ออกแบบได้สวยงามนะฮะ ความเก่าเนื้อหามวลสารเราก็ต้องดูนะครับ รอยยุบแยกย่นนะครับ รูปทรงองค์เอวนะฮะความคมชัด ก็ต้องดูนะครับเห็นไหมครับเส้นสังคติพาดลงมา นี่ครับ เห็นไหมฮะเส้นสังคติก็จะตรงขึ้นมาถึงหูนี่ฮะเห็นไหมครับ อาจะเป็นเส้นระนาบเดียวกันขึ้นมาถึงหู นี่นะครับ ครับ นี่ฮะ เกรดก็ยาวขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ หูด้านซ้ายนะครับ นะฮะ แล้วก็จะ ตรงลงมานะครับเส้นทางคตินี่ก็จะตรงลงมากลาง เห็นไหมครับแขนก็จะทิ้งลงมา แล้วก็ หักเข้ามาแล้วก็เหมือน เคียวนะครับที่ผมดู นี่ฮะ นี่ครับ พอดีเพิ่งได้มาก็เลยเอามารีวิว แนะนำนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆเจอในสนามนะครับ จะได้เก็บสะสมนะครับ นะครับรอยปริรอยแยกเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เกิดจากธรรมชาติการหดตัวนะครับ นี่ฮะ อ่าสวยงามนะครับรุ่นนี้ สวยงามส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ก็จะพยายามซื้อองค์ที่กดติดชัดเจนนะครับสมบูรณ์ไม่หัก ไม่บินนะครับ นี่ฮะด้านข้างด้านข้าง นะครับ ด้านข้างนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่นะครับเนื้อหามวลสารเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับมวลสาร นะครับ ก็จะมีคราบยางว่านนะครับที่แห้ง นะครับ เวลาผ่านผ่านมานะครับการเวลาก็ทำให้ มวลสารต่างๆแห้งนะครับ นะครับ ก็จะมี ดินนะครับเป็นส่วนผสมด้วยนะครับ นะฮะ นะครับ ครับก็จะมีลายนิ้วมือติดด้วยนะครับส่วนมาก ด้านหลังก็จะมีลายนิ้วมือติด เพราะเป็นการกดด้วยมือนะครับเห็นนะครับด้านข้าง ดูกันชัดๆเลยนะครับวันนี้ นี่ ด้านหน้าสวยงามครับ ใบหน้ากลม นะครับกลมนูน นะครับ อ่า ให้ดูสังคติตรงนี้นิดนึงครับ ตรงขึ้นมา ถึงหูเลยนะครับต่อกัน นี่ฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ก็แวะมานำเสนอสั้นๆกระชับกระชับนะครับ พระนางพญา ปางสะดุ้งมาร ของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเจอก็อย่าลืมเก็บสะสมนะครับเป็นของดีราคายังไม่แรงมากอนาคตน่าจะ ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมรับฟังในวันนี้ หากเพื่อนๆพี่ๆมีข้อเสนอแนะอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ